สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อกราบทักทายสบายดีจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า สาวแพรคนโกสุริโยบันทามีแต่โกไปข้างหน้าเงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้าเด้อจั่งใดก็ขอบคุณเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของสาวแพรทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมรับฟังเนาะและก็เข้ามาติดตามให้กำลังใจสาวแพรเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของสาวแพรทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้ทุกคนสาวแพรสิมาเล่าอีหยังให้ฟังอีกนะทุกคนเนาะสาวแพรก็จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องราวต่างๆให้อ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันคือเก่าเด้อจ้าเด้อเนาะมื้อนี้นะทุกคนสาวแพรมีเรื่องดีเนาะมีข่าวดีจะมาเล่าให้ฟังอีกนะทุกคนข่าวดีกับการเกี่ยวกับงานกับการนี่แหละนะทุกคนว่าเป็นแนวใดนะ เกี่ยวกับงานที่สาวแพรแบบว่าเฮ็ดประจำวันแหละทุกคนแต่ว่าบังเอิญมันมีข่าวดีเนาะอย่างเช่นตัวอย่างนะทุกคนสาวแพรจะเล่าให้ฟังว่า สาวแพรก็ออกมาทำงานตามปกตินี่แหละเนาะอยู่หน้าบ้านอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเก็บกวาดโน่นนี่นั่นเนาะ และในช่วงเวลาที่สาวแพรไปคุยกับสกอยเนาะสกอยนี่คือไผคือแบบว่าอาสหายของสาวแพรว่าซั่นซะเนาะคือเพื่อนซี้เนาะทุกคนก็คือน้องหมาของสาวแพรนั่นเองนะ พอดีบัดนี้จะมีแบบว่าพี่เนาะอ่าสิเอิ้นว่าสิเอิ้นว่าพี่ก็บ่ได้เนาะทุกคนเอิ้นต้องเอิ้นว่าเพื่อนบ้านอิหยังประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าการที่เอิ้นเพิ่นพี่เฮาก็บ่ได้สนิทเนาะทุกคนอ่าเอิ้นว่าอ่า เจ้านายอีกคนหนึ่งที่เพิ่นอยู่ข้างบ้านของเจ้านายสาวแพรเนาะทุกคนเพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยบอกว่าเออ น้องๆเพิ่นว่าเนาะ วันอาทิตย์หยุดบ่อิหยังประมาณนี้ทุกคนเพิ่นก็เอิ้นใส่สาวแพรเนาะสาวแพรก็ว่าหยุดสาวแพรว่าเนาะอ่าถ้าหยุดเพิ่นว่าวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะอ่า สนใจไปเฮ็ดเวียกพิเศษบ่อิหยังประมาณนี้ทุกคนทำความสะอาดบ้านอิหยังต่างๆนะเพิ่นว่าเนาะทุกคนสาวแพรตอนแรกสาวแพรก็แบบยืนคิดสะสะเงึกนิดนึงนะทุกคน พอดีสาวแพรก็เลยถามว่าอยู่ไสอ่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ไกลดอกเพิ่นว่าอยู่แถวหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละเพิ่นว่าเนาะ สาวแพรก็เลยว่าอ๋อค่ะสาวแพรก็เลยว่าเนาะทุกคนก็บ่ทันได้รับปากรับคำเพิ่นดอกเพราะว่าในสถานการณ์ตอนนั้นนะทุกคนสาวแพรต้องคิดพิจารณาก่อนเนาะว่าเพราะว่าเราต้องถามเบิ่งว่าอ่ะเหือแฮงเราไหวหรือเปล่านะทุกคนเหือแฮงเราไหวหรือเปล่าว่าเราพอที่จะอ่าสู้งานได้หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าโดยส่วนตัวของสาวแพรนะทุกคนถ้าว่าวันหยุดจริงๆนะคือแบบอยากมีเวลาให้ตนเองเนาะถามว่าปัจจุบันนี้สาวแพรแบบว่า เออยังไหวอยู่บ่นะทุกคน กะบางครั้งนะอย่างเช่นเนาะบางวันนะ อันนี้ก็คือจะขอเล่าคร่าวๆก่อนนิดนึงบางวันเนาะสะเพกลับมาห้องนะทุกคนน้ำยังบ่ทันได้อาบเลยแบบเออกำลังแบบว่าเตรียมตัวจะไปอาบน้ำอิหยังประมาณนี้ทุกคนสะเพก็งอยหลับปุยเลยนะทุกคนต้องแบบหลับก่อนอันนี้ก็คือตอนที่สะเพมานั่งเว้านี่ สะเพนอนได้เป็นตื่นแล้ว แล้วก็จังมาเว้าอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนก็เลยแบบว่ามาอาบน้ำอะอาบน้ำแล้วก็ทาครีมเนาะทุกคนอันนี้คือสะแพบ่ได้ทาแป้งอิหยังเลยนะทุกคนก็แค่ทาครีมแบบว่าก่อนนอนธรรมดาเนาะทุกคนก็อาจจะทาแบบลิปสติกนิดนิดนึงนะทุกคนแล้วก็อาใส่แบบต่างหูต่างตุ้มหูตุ้มหยังนะทุกคนเพื่อจะได้เป็น อ่าให้มันเข้ากับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆนะทุกคนเพราะว่า อ่าคลิปยามมื้อเช้าเนาะ หรือว่าช่วงเวลายามมื้อเช้าที่สะแพได้ให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะในสไตล์แบบว่าธรรมดาเนาะแบบว่าเออเป็นแบบว่าแม่แม่ครัวแม่บ้านอิหยังต่างๆนะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่าจะ อ่าสไตล์แบบนั้นแหละอันนั้นคือตัวตัวตรงอ่าตัวตนที่แท้จริงของสะแพเนาะทุกคนก็คือเพิ่นเว้าแล้วเนาะว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะทุกคนเนาะคนเฮานะถ้าอยากให้ตนเองดูดีก็เฮาก็ต้องอ่าดูแลตนเองแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยแบบว่ามันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เฮาต้องแบบว่าเออ สบายๆเนาะกับชีวิตแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เฮาแบบว่าต้องดูแลตนเองนะทุกคนเนาะเพื่อว่าคนรอบข้างเพิ่นแนมเฮาสิได้แบบว่าอ่ามีความสุขหรือว่า อ่าสบายหูสบายตาเว้าง่ายๆซะเนาะทุกคนเวลาเฮ็ดงานเฮาสิไปอ่าทาปากแดงเฮาสิไปแต่งตัวแบบนี้มันก็บ่แม่นแม่นบ่พี่น้องเวลางานเฮาก็คือเวลางานเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเต็มที่เนาะทุกคนเนาะคนเฮาก็บ่จำเป็นต้องสวยตลอดแม่นบ่ภายนอกเนาะแต่สวยภายในก็คือจิตใจของเฮาเนาะทุกคนเนาะต้องแบบว่าอ่าอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะทุกคนเวลาแบบเว้านัวหัวม่วนเคารพผู้ใหญ่เนาะอย่างเช่นที่กรณีที่สะแพเว้าให้ฟังเนาะทุกคนก่อนหน้านั้นว่า เพิ่นอยากให้สะแพไปซอยเวียกเนาะทุกคนไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะเฮ็ดความสะอาดทั้งที่แบบว่าบ่ทันได้มีผู้ใดเข้าอยู่เพิ่นว่ากำลังตกแต่งอิหยังเรียบร้อยเนาะเพราะว่าตกแต่งภายในเนาะเพิ่นว่าก็อยากให้ไปซอยทำความสะอาดอิหยังต่างๆนี่แหละเพิ่นว่าเอาสองคนก็ได้เนาะแต่สะแพก็ยังแบบว่าบอกตรงๆเลยก็ยังเมื่อยนะทุกคนโดยเฉพาะตอนนี้ก็แบบว่ายังเมื่อยเนาะเมื่อยมากๆเลยแหละเพราะว่าในจะแบบว่าคือสะแพเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าจะ เฮ็ดอิหยังก็จะโฟกัสกับสิ่งนั้นเนาะหลักๆก็เลยเลยว่าบ่ทันได้ตอบตกลงเพิ่นเนาะทุกคนแต่ว่าพออันนั้นในความคิดของสะแพนะทุกคนสะแพก็อาจจะ อาจจะจะบ่ไปแหละตอนแรกนะทุกคนแต่ว่าพอแบบว่าเพิ่นก็ถามยามมื้อแลงเนาะทุกคนขนาดบ่บ่อนที่สะแพเคยไปเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะที่ว่าอ่าให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าไปเฮ็ดครั้งหนึ่งอะ สาวแพก็เลยบอกว่า จะบ่ได้ไปทุกมื้อเออจะบ่ได้ไปทุกอาทิตย์เนาะจะบ้าเนาะทุกคนถ้าสะแพไปบ่อนบ่อนใหม่อาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์สิมาสะแพก็ต้องไปบ่อนเก่า ที่สะแพเคยไปอีกนะทุกคนสะแพก็เลยคิดว่าบ่ไหวเพราะว่าอย่างเช่นตัวอย่างสะแพคิดว่าสะแพต้องขอแบบพักผ่อนเนาะถ้าว่าเฮาหักโหมหลายนะทุกคนเฮาก็สิบ่ไหวเนาะเฮาก็ร่างกายเฮาก็จะอ่อนแออย่างเช่นตัวสะแพเองสะแพจะรู้ตัวเองว่าสะแพเป็นคนที่นอนหลาย นอนหลายมากๆเลยแหละนะทุกคนและบัดนี้การที่นอนหลายของสะแพมันกลับมานอนน้อยเนาะบางครั้งสะแพนอนมื้อหนึ่งประมาณหกชั่วโมงนะทุกคนบางครั้งก็ประมาณห้าชั่วโมงปลายเนาะ ทั้งที่แบบว่าเลิกเออเลิกงานมาไวสะแพเฮ็ดหยังเนี่ยทุกคนเลิกงานมาไวนะสะแพก็ <laughs> จะ รีแลกซ์ <laughs> รีแลกซ์โดยการแบบนั่งเออ นั่งให้เหือตัวเองออกทั้งที่เวลาเฮ็ดงานก็คือเหือออกหลายแหละนะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่านั่งแบบ มันนั่งแบบพักผ่อนเนาะทุกคนมันคืออยากนั่งแบบเงียบๆนั่งใส่สมาธิเนาะทุกคนพอนั่งสักพักใหญ่ๆนะ นั่งสักพักใหญ่ๆแล้วสะแพก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำก็ นี่แหละก็มานั่งเว้านั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหล้วเนาะทุกคนพอนั่งเว้านั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี แล้วแหละสาวแพรก็ต้องมาทำการแบบว่าตัดต่ออิหยังต่างๆเนาะทุกคนแล้วก็เตรียมแผนการว่าสิเอาอันใดลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะแต่เช้าๆเพราะว่าตื่นเช้ามานี่คือสาวแพรบ่มีเวลาเลยนะทุกคนเพราะว่าสาวแพรจะตื่นแบบว่าเวลาน้อยมากๆเลยสาวแพรเข้างานหกโมงเนาะสาวแพรจะตื่นประมาณอ่ะ อ่าตีห้าสี่สิบเนาะก็คือใช้เวลาอาบน้ำสิบนาที อ่าในระหว่างที่จะไปอาบน้ำเนาะก่อนที่จะไปอาบน้ำสะแพก็แบบว่าทำการอ่าอัปโหลดอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะทุกคนเนาะอ่าต่างๆนะทุกคนก็เลยไปนี่แหละก็คือเหตุผลที่แบบว่าและสะแพก็เลยบอกเพิ่นว่านะทุกคนสะแพก็บอกว่าก่อนที่สะแพจะบอกเพิ่นสะแพก็บอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้โอกาสเนาะสะแพก็บอกว่าคืออ่า หนูยังไปบ่ได้อิหยังประมาณทุกคนและสะแพเหตุผลที่สะแพไปบ่ได้นะทุกคนเพราะว่า สะแพก็เมื่อยเมื่อยแล้วบัดนี้สะแพก็แบบว่าคาเวียกนำเนาะก็เลยบ่ไปนะทุกคนเพราะว่ามันมันเมื่อยนะทุกคนก็คือรู้สึกว่ามันเมื่อยแหละก็ สิ่งสำคัญที่สุดที่สะแพอยากบอกนะสะแพก็ต้องขอขอบคุณเนาะที่เพิ่นให้โอกาสนะที่เพิ่นให้โอกาสแบบดีๆเนาะทุกคนให้โอกาสแบบพอเพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นเห็นเอาง่ายๆคือแบบว่าบ้านติดกันนะทุกคนข้างกันเลยเนาะหัวติดกัน เพิ่นเห็นโอกเพิ่นเห็นเฮาดูมันขยันขันแข็งเนาะทุกคนแล้วก็เพิ่นก็ได้แบบว่าอยากจะให้เฮาเฮ็ดอิหยังต่างๆนะทุกคนแต่สะแพก็เลยคิดว่า สะแพจะเป็นคนคิดเสมอว่า จะบ่โลภมาก <laughs> เฮาต้องเอาเท่าที่ให้เฮาไหวเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาไปแล้วเฮาอาจจะเมื่อยล้าเฮาอาจจะบ่เต็มที่เนาะทุกคนเฮาอาจจะมีความแบบว่าเกียจคร้านบ่เต็มที่นั่นมันคือสิส่งผลเสียทั้งตัวเฮาเองแล้วก็คนอื่นนำเนาะทุกคนเขาอาจจะบ่พอใจหรือว่าเฮาอาจจะบ่เฮ็ดเต็มที่เนาะทุกคนสาวแพรก็เลยเลือกที่จะแบบว่าอ่ะขอบ่ทันได้รับขอบ่ทันได้ไปเนาะทุกคนถ้าว่า เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดหรือว่าบ่ทันได้มีคนไปเฮ็ดเพิ่นนะทุกคน ถ้าว่าบ่เป็นอาทิตย์หน้าหรืออาจจะเป็นแบบว่าอาทิตย์ต่อๆไปนะสาวแพรก็อาจจะได้ไปให้นะทุกคน แต่ว่าถ้าจะให้เรียนติดอิหยังเรียนคิวประมาณนี้สาวแพรคงจะบ่ไหวนะทุกคน แต่ก็ว่ากะทั้งเบิดทั้งมวลนี่เป็นหยังสาวแพรคือมาเว้าเนาะก็อยากให้มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าการที่เฮาแบบว่าอะ เฮ็ดหน้าที่ของตนเองให้เต็มเต็มที่เนาะทุกคนเชื่อเลยว่าอ่าสวรรค์มีตาเนาะ ฟ้ามีใจนะทุกคนนะ จะโอมีโอกาสดีๆมาให้เฮาเสมอเนาะทุกคนเนาะเชื่อเลยว่าสิ่งที่เฮาขยันแต่ว่าขยันแล้วก็ในที่นี้เนาะทุกคนเฮาก็ต้องเบิ่งพละกำลังเหือแรงของเฮานำว่าเฮาไหวบ่ถ้าเฮาบ่ไหวหรือว่าจั่งใดก็อย่าหักโหมเกินไปนะทุกคน สิ่งสำคัญที่สุดเนาะบ่แม่นจะเป็นเงินทองหรือว่าข้าวของเครื่องใช้เนาะก็คือสุขภาพของเฮาเองทุกคนถ้าสุขภาพเฮาย่ำแย่นะสุขภาพเฮาบ่ไหว การที่เฮามีเงินหลายหรือว่าหยังหลายมันก็บ่ได้ช่วยหยังนะทุกคนคือสาวแพรก็เลยแบบว่าเออเพราะว่าสาวแพรมีความดีใจเนาะที่สาวแพรจะได้มาอยู่นี่คือสาวแพรจะมีเวลาพักผ่อนเนาะแต่อาจจะมีบางช่วงเด้อบางอาทิตย์หรือว่าบางสัปดาห์ที่สาวแพรอาจจะเออรับพิเศษอิหยังต่างๆนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบว่าอาจจะมีเนาะเฮาก็คือส่วนตัวแล้วก็อยากจะมีแบบว่าข้าวของคืออ่ามีเงินมีทองเพื่อจะส่งให้พ่อให้แม่นะทุกคน คลิปทั้งเบิดทั้งมวลเนาะที่สาวแพรจะมาเล่ามาแจ้งให้ฟังก็มีประมาณนี้แหละทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอบคุณเนาะนายจ้างคนไทยทุกๆคนทุกๆท่านนะทุกคนและขอบคุณคนไทยทุกๆคนหรือว่าที่เพิ่นให้โอกาสที่เพิ่นให้แบบว่าอ่า เรื่องราวและคำแนะนำที่ดีเนาะทุกคนเนาะคือสาวแพรมาอยู่นี่สาวแพรได้รับแต่สิ่งดีๆนะทุกคนเด้อแบบว่าสาวแพรอาจจะเว้าถึงบ่อยๆเนาะเรื่องการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะทุกคนเพราะว่ามันคือชีวิตประจำวันนะเนาะมันคือเรื่องราวที่ดีมันคือแบบว่าอ่าประสบการณ์ที่ดีที่สาวแพรอยากจะเอามาเล่าอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะทุกคนนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญนะทุกคนที่แบบจะชื่นชมแต่สิ่ง แต่งานการที่เฮาเฮ็ดสาวแพรเชื่อว่าการที่เฮาชื่นชมในสิ่งที่เฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮารับผิดชอบเนาะมันเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนเนาะก็เลยประมาณนี้แหละนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้แล้วเด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ